อันเขาจังเขาตกมาฝันหนักมันบ่ฮะจอยมันบ่บ่บ่จอยแล้วแต่หาดอกบ่จอยมันน่ะ มันจมน้ำแล้วจมน้ำมันบ่หาจอยมันหาดอกบ่จอยคือน้องเจนนี่นี่
กินนั่นจะถืออะไรนี้ซื้อไปเอาเล็กเลยนี่
มันนี่มาเอ็ดเบาะเสื้อหีก็เบาะหมอน มีเบาะอันนี้เบาะเบาะมาอัน
เบาะมาแล้ว เบาะไง
บ่แม่นอันนี้แม่นเบาะมาแล้ว
เบาะผักบง
เบาะผักบง
อันนี้เบาะผักบง
อันนี้เบาะมะเฟง
อันนี้เบาะมะแฟง
อันนี้เบาะบะแล้ว
เบาะบ่แล้ว คือบ่แล้วหรือว่าแล้วแล้ว
บะแล้วเบาะบะแล้วเขาเอิ้น
เออเบาะบ่แล้ว
อืมนี่เบาะมะลิซ้อน
อันนี้เบาะมะลิซ้อน
เออ
เออ
อันนี้คือกันเนี่ยอันนี้เสาอันนี้บ่ได้เสากระจก
อันนี้บอกมันเอาเงินบอกมันเหม็น
ต้องสองของอ่ะ
อันนี้เสากระจก
ตั้งสองเหม็น
อันนี้แบบสาวกระจก
อันนี้เบาะมะแฟง
เหม็นเต๋ๆไป
เบาะเสากระจก
มันป้อง
อ๋อ สาวกระจกแล้วมันจะจันไหมนะ
เออก็แล้วแต่เขาสั่งไง
มันจ้างเลยต้องมาเอ็ดวัดจันทร์
แล้วแต่เขาสั่งไง
มันก็วัดจันทร์ก็เป็นหันบ่มาถามบ่ไม่ได้เอาพาประจันกับประจันไง
อันนี้ที่ถ่ายเรียกสาวยามาก็
อันนี้เบาะจัน
พาพาประจันกับประจัน
นี่แก่
กำลังเอ็ด
เด้อเอาบ่อนบ่าวนั่นถ้ามันจะป้องเอาซะ
ในอยู่ต้นป่าเปปุ้น
อันนี้เบาะจัน
ทำจานเปาะก็ไปซื้อเนาะเอาหมูจาน
อีแก่
อ๋อเออ
เอากระป๋อง
นี่เบาะจัน
เขาไปซื้อเขาผมไปล้าง
นี่ อันนี้เป็นไหม เป็นแป
อันนี้
อีน่ะเป็นแป
เป็นแป
อัน
เอออันเนี้ย
บ่
มะลิไม่น่านะ
เป็น
มันเป็นบ่มัน
ไหมประดิษฐ์
บ่อันเทียน
เออ
ไหมประดิษฐ์
คือบอก
แม่นบอกมะลิไอ้นี่
อันนี้น่ะแป จากตมอนเฮานะ
มันเป็นบริ
แปคือว่าเราเอ็ดเอง
มาแม่น
เออ
เลี้ยงเองเพาะเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองยอมเอง
ย้อมเอง
นอน
ยอมด้วยตัวเองเฟาะแล้วก็จังยอม
เทียนไงนี่บอกไม่เทียน มันเขาคือตาหา
เออ
อันนี้มันจะเป็นสีของมันมา
นั่นน่ะมันเป็นหวาอ้อย
เออ
คือบอกหมอน่ะมันเป็น
คืออันเนี้ยอันนี้เราเป็นไหมเขาสั่งให้เอ็ดไหมเขาก็เอ็ดไหม
คือ
เราก็เอ็ดไหม
ให้เสา เออ เอ็ดไหมให้เสา
แต่ดั้งแต่เดิมเราก็เอ็ดไหม
แต่บ้าน
ใช่
เอ็ดเป็นแป
เต่าอ้อ
อันนี้คือเขาสั่งเป็นเสือหีเขาบ่เอากระจก
มา
ก็เลยเอ็ดเบาะบ่มีกระจกกับเสา
อ๋อ
เขาสั่งเอ็ดเป็นเสือ
ไม่เอาคืนไหมสาวคุยรออันสีขาวอ่ะ
เออ
อัน
สมองอันนั้นน่ะ
อันนี้ไหมอันประดิษฐ์อีน่ะ
แม่น
เม็ดตุบอ
ไหมประดิษฐ์ก็ซื้อเอาตลาด
ซื้อตลาดเอามาตำเอา
หาโถ
อัน
อ๋อ
อันเนี้ยของสวยน่ะ
นี้เป็นแป เออพายิบกับเราไปเลย
ใช่
ส่งมาเสาหินน่ะ
ประเทศไทยเอ้ย
อย่าเอาแปรมาสาวของเขาเลยเขา
กันไม่ใช่เออ
หาเสีย
ดีใจ
กันว่า
เบาะหนึ่งละหาเอ็ดเจนทางนี้เลยน่ะ
เขาจะดีใจเลยบอกกูเจ้าของมันได้
อื ม
สาวของเขา
อันเนี้ยเขาสั่ง
แม่นเนาะ
อ๋อ
อันนี้น่ะ
โมแม่นมาเอาหรอก
โอแมนรอตึกเชียวน่ะโอแมน
มาเอา เอ๊
อันนี้คือว่าแป
แต่ก่อนมันเป็นสีเหลือง
โอแมนบ่มะลิ
แม่น้อยเนี่ย
มันเป็นสีเหลือง
บ่บ่แฟง
แล้วเฮามาฟอก
อืมโอแมนบ่มะลิ
เออ
แล้วจังไหนมายอมเป็นสีแดง
ที่เห็นบ่บ่แฟงเนี่ย
อัน
อืม
แป้งน่ะ
นี้เป็นสีเขียวเฮา
เออ
บอมรีซอนฮะซอน
ฟอก แล้วอันนี้เป็นสี
เฮ้ยบ่มะลิ
บอมรีลาลา
ส้ม
ซอนน่ะ
มาฮาลีลาลา
เขาจะเจ้าสี
นี่น่ะมะลิซอนนี่น่ะ
เขาจะเจ้าสามอย่างสีกับสีขาว
นี่น่ะมะลิซอนนี่น่ะ
อันนี้มาแม่น
อย่างอื่นเขาจะบ่เจ้า
มันจะซับซ้อนจะสั้นเดียวไงเด้มันก็แม่น
มันซอนทันเดียวนี่
อันนี้เราไหมไหมแต่แต่จากสมอนเป็นเส้นแล้วก็เอามาตำ
นะ มันน่ะจัก ซ้อนสองซ้อนสามซ้อนไง
แล้วมันเป็นสีเหลืองพระเจ้าน่ะพี่เลยโฟะอันน่ะเพื่อเอามาโฟะแล้วตั้งมายอมสี
นี่น่ะซ้อนถือแล้ว มันเอาสีเหลืองสีเหลืองนะ ไม่รู้นะ
อีหล่อยอมเองเอ็ดเองไม่ได้ไปจ้างเขายอม
อืม
บอมรีลาก่อนนี่ อีหมอนน้อยนั่นหมอนี่ละ
หมอนี่ละเออ
อันนี้เบาะหังเล็ก
เบาะมะลิลา
เออสับกระจก
มะลิเออ อันนี้เบาะมาแล้ว ชั้นดิเออนี่เบาะมาแล้วสองชั้นแล้วกระจก คือของกูเอ็ดเนาะแต่มันเป็นไหมประดิษฐ์
เออ
อันนี้เบาะมะลิซ้อน แต่เอาสมเสาเม็ด
เออ
ปิดเขาติด
มีกระจก
ติดติดผิดไง
แล้วอันเหนือน่ะเบาะมะเคียก
ติด
จริงถ้าแบบว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานนี้กว่าจะ
ตั้งสองเบาะอันเนาะ
อันเนี้ย
ได้เริ่มนี่คือต้องโอ้
อันเหนือเคียก
สองหน่วยนี่เบาะมะเขียก
เออเบาะมะเคียก
ถ้าติดข้างบนมาหาข้างล่างนี่ก็หลงเนาะ
แต่ก็ เสา หามันนั่นกันไง เอาสมเอาแดงไง อันนี้เอาเขียวก็เหลืองไงภาษาแหลง เป็นเบาะมะเคียก
อืม
เนี่ย
เราควรนอนกันเยอะๆนะคะนอน
จันดีเด้โอ้ยขึ้นดี เบิ่งห่างๆนะ
เอาไว้ไหน
ว่าบ่
อันเนี้ยยากก็ยากดูสิแม่ทำเนี่ยดอกหนึ่งยากก็ยากไม่ใช่ง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
นั่ง เลย
ฮะ
ทำไปเมื่อยแล้วก็นอน
เอาเหลี่ยมเนาะ
แล้วก็ทำต่อ
เหนื่อยเนาะมันพับทีละเส้นทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ไม่เหนื่อยหรอกคือมันเมื่อยไงกว่า
เขียว
ดูดีกว่าจะ
มันจะดอก